สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่งรถไปทำงานนะคะ วันนี้วันเสาร์วันเลกดักฟันดักเนกันติน วันที่ 19 เนาะ วันนี้อีแจ๋วมีโซเฟอร์นะคะ <laughs> อากาศแสงแดดดีมากๆเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วย แล้วก็เจ้าของเรื่องราวทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ได้ส่งต่อให้ยายจ๋ามาได้พูดคุยได้ส่งเป็นกำลังใจให้สาวๆในต่างแดนเนาะ มีทั้ง เขาเรียกว่า เจ็บปวดเข้มแข็งนะคะ อดทนเนาะ แต่ทุกๆคนก็มีเหตุผลของตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ บางคนนะคะอาจจะพูดว่าโหเจ็บปวดขนาดนั้นทำไมต้องทน เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราจะไม่รู้เหตุผลนะคะ เพราะต่างคนต่างก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันเนาะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใช่ไหม นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าพูดเสมอเลยว่า ทุกครั้งที่ได้พูดคุย แต่ละเคสหรือว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีมุมที่แตกต่างกันนะคะเนาะ เราควรเข้าใจนะ เราควรเห็นใจนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โลกออนไลน์ โลกYouTube ปัจจุบันเราโชคดีเรามีโอกาสได้มา ให้กำลังใจกัน ได้พูดคุยแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักกันนะคะ แล้วเรื่องการสู้ชีวิตในต่างแดนสู้กับปัญหา ประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ย่ำแย่ที่สุดก็คือคู่นะ ถ้าเรามีคู่ที่ไม่ดีเนาะ คู่ที่ไม่เข้าใจหรือเห็นแก่ตัว เราก็จะเหนื่อยหนัก แต่สุดท้ายแล้ว หมดบุญเขาเรียกว่าหมดบุญหมดวาสนาใช่ไหมสำหรับมุมยายจ๋านะ <laughs> ก็ต้องเลิกลากันไปเนาะ ไม่ว่าอยู่ไทยอยู่ฝรั่งนะคะ ใครๆก็หวังอยากโชคดี มีสามีเดียวผัวเดียวเมียเดียวนะภาษาบ้านเฮาเนาะ กันทางนั้นนะคะ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ต่างคนก็ต้องต่างให้โอกาสกัน เพราะว่าถ้าเกิดทนเนาะ ฝ่ายชายก็ไม่มีความสุข ฝ่ายหญิงก็ไม่มีความสุข อยู่กันแบบทำร้ายกัน ยายจ๋ามองว่า เดินคนละทางหรือว่าแบ่งกันคนละครึ่งดีกว่านะคะ จริงๆเนาะ ก็ สู้ๆกันต่อไปเนาะ เราก็พูดคุยในมุมมองของยายจ๋านะคะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ วันนี้วันที่ 19 นะ กุมภาพันธ์ แสงแดดสวยงามมาก เมื่อวานนี้ลมพายุแรงต้นไม้ล้ม ได้ข่าวทางฮอลแลนด์ทางเยอรมันนะคะ พวกพี่ๆเพื่อนๆทำวิดีโอ เบลเยียมตรงข้างบ้านยายจ๋าข้างล่างบ้านเขาก็พังนะ เห็นแล้ว <laughs> เนี่ย ต้นไม้อยู่ข้างทาง แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือลมมันแรงมากในความรู้สึกเราเข้าบ้านอย่างเดียว <laughs> ไม่คิดที่จะห่วงทำวิดีโอนะคะโอ้เห็นแสงแดดดูแสงแดดกันนะคะ นี่ยามเช้า ชีวิตเราเนาะเมื่อไหร่ที่หลายเรื่องราวที่ทำให้ยายจ๋ามองว่าโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิใช่ไหม ทีเด็ดแบบนี้สิแต่ก็ใช่ว่าจะได้กันทุกคนนะคะอันนี้คือความจริงเนาะ หลายเรื่องราวที่ดู เจ็บปวดแสนเจ็บปวดและอดทนนานๆนะคะพอเรามาฟังแล้วคุยจริงๆหนึ่งความกล้านะมันจะขาดความมั่นใจในตัวเองสองนะคะเราไม่ได้พร้อมที่จะเรียนรู้ ก็หวังว่าจะได้อยู่ผูก ชีวิตเนาะฝากฝังไว้กับคนที่เราบอกว่าเรารักแล้วก็ที่เขาบอกว่ารักเรานะคะแต่ว่าอย่าลืมอันนี้พูดตรงๆเนาะแบบไม่ต้องโลกสวยเลยนะคะบ้านๆเลยว่า ความรักอ่ะ มันห่างหายไปได้นะคะบางทีความดียังมัดใจเขาอยู่ไม่ได้ นะ แล้วเราจะทำยังไงอะตรงเนี้ย เราต้องเก็บประสบการณ์ตรงเนี้ยมาย้อนมองเลยว่าวันนี้ฉันยังมีเหมือนยายจ๋ายังมีสามีนะคะอันนี้คือยังเป็นสามีของเราเราไม่รู้หรอก เราไม่ได้เครียดเราไม่ได้คิดมากนะคะแต่เราก็ระวัง ในมุมที่ ทั้งสองอย่างอ่ะ ยิ่งอยู่นานยิ่งกลัวนะ <laughs> เป็นเพราะยายจ๋าอาจจะ พูดคุยกับเพื่อนพี่เยอะไปนะคะมันก็จะมีการพูดเพาะประโลถามนะตัวยายจ๋าเองเทคนิคนะคะ ที่รัก ฉันจะอยู่กับเธอได้ยันตายไหมเนี่ยเธอจะทิ้งฉันก่อนไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็ขำคิดอะไรมากมายอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่มีอะไรยายจ๋ามองว่าไม่มีอะไรที่จะ ถาวรเอาอย่างนี้นะคะใจเราแท้ๆบางทียังไม่นิ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เติมความสุขในทุกๆวันละกัน นะคะวางแผนให้กับตัวเองให้มั่นคง พื้นฐานนะเมื่อไหร่เรามีความมั่นคง เรายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาก็เกรงเราเช่นกันนะคะ อย่าคิดว่า สามีที่เอาเรามาแล้วให้เรามีงานทำโอเคยายจ๋าขอบคุณเขาแหละเขาเป็นใบเบิกทางเขาเป็นคนที่ทำให้เรามีงานทำมีอนาคตเป็นของเราเองนะคะแต่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนบอกว่าถ้าไม่มีสามีฉันไม่มีวันนี้อันนี้ก็ถูกนะคะแต่ถ้าสามีไม่เห็นค่าที่เราเป็นเรามี อันนี้เราควรทนไหมนะคะ เนาะ ถ้าเราปิดโอกาสตัวเองแล้วนั่งร้องไห้ซ้ำๆซากๆแล้วทำในสิ่งที่เราเจ็บปวดเหมือนกับตัวเราทำร้ายตัวเองแล้วมานั่งถามว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตฉันเจออย่างนี้นะคะอันนั้นเสียเวลานะบอกตรงๆเลย เสียเวลาที่เรา จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เลือกได้ทำได้สร้างในสิ่งที่ เราทำได้นะคะอันนี้จงภูมิใจจงมั่นใจถ้าเราลุกขึ้นเมื่อไหร่เราต้องเจอ สิ่งดีๆเราต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการแน่นอนเพียงแค่ ขอแค่เรากล้านะคะในต่างแดน ขอแค่เรากล้าที่จะตัดสินใจและเดินออกไปเท่านั้นเองโอ้ยแดดจุดแดดจัด <laughs> เนาะก็อยากเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะในแบบที่เราเป็นถ้าวันนี้ ยังไม่พร้อมที่จะก้าวเราก็ต้องวางแผน ให้เราคิดแล้วย้อนถึงตัวเองเลยว่าเราทนเพื่ออะไรนะคะหลายๆคนทนอยู่เพราะมีส่วนที่ได้ ถ้ามันไม่เจ็บปวดจนเกินไปแล้วยังพอใจในสิ่งที่เราได้ก็โอเค แต่บางคนนะคะ ทนอยู่แล้วไม่ได้อะไรมีแต่เจ็บช้ำน้ำใจแถมอยู่อย่างทาสอันเนี้ยบอกตรงๆว่าตัวเราต้องคิดด้วยตัวเราเองนะคะถึงแม้เพื่อนพี่จะคุยกับยายจ๋ายายจ๋าก็ตัดสินใจให้ไม่ได้นะคะเรื่องแบบนี้เนาะ อยากบอกทุกๆคนว่าคนที่โชคร้ายกว่าเรามีอีกมากมายแต่เราล่ะจะให้โอกาสตัวเองขนาดไหนนะคะเนาะอยู่ที่ตัวเรานะคะจะให้โอกาสตัวเองขนาดไหนแดดส่องตาพี่น้อง <laughs> อย่าเสียเวลาน้อยใจนะคะอย่าเสียเวลา ซ้ำซากกับสิ่งที่เหนื่อยล้าแล้วทำร้ายตัวเราพี่น้องคะ โอกาสเป็นของเราแล้วมาอยู่เมืองนอกนะคะ มาอยู่เมืองนอกหนึ่งได้ มีโอกาสถ้าเราได้ทำงานเนี่ยโอ้หลักค้ำประกันของเราดีมากๆนะคะ ได้เรียนรู้ ได้สัมผัสสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้อันนี้สำคัญกว่านะคะเนาะ แดดส่องมากเลย <laughs> สู้ๆกันต่อไปนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรคุยกันสบายๆนั่งรถกับสามีไปทำงานอีแจ๋วอีแจ๋วนะคะ เนาะ หูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่านะคะมากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ ง่ายๆบั้นปลายชีวิตก็หวังจะคืนกลับไทยพวกเจ้าโปรดจงเข้าใจมาดามวอนวายเข้าใจกันบ้างนะคะโอกาสข้างหน้าความฝันสองเถ่าก็จะเที่ยวไปอยู่บ้านเรา6เดือนที่นี่6เดือนนะคะว่ากันไปเนาะนั่นคือความฝันนะคะยังเป็นแค่ความฝัน แต่ปัจจุบันทุกๆวันนะคะ เราจะทำยังไงให้เรามีความสุขเนาะ เราจะทำยังไงนะคะให้ เราอยู่ได้ นะคะเพราะตัวยายจ๋าเนี่ยมีทั้งลูกทั้งหลานเลยโอ้โหแสงแดด ทำไมมันแหงแบบนี้ <laughs> มีทั้งลูกทั้งหลานนะคะเนาะลูกชายก็ยังเล็กอยู่ว่ากันไปนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราวาดฝันหรือว่าวางแผนไว้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามสถานการณ์นะคะพี่น้องขา เนาะ มันไม่มีอะไรยึดติดได้เลยตอนนี้สิ่งสำคัญของพวกเราทุกๆคนนะคะก็คือ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะขอให้โชคให้ลาภกันทั่วหน้าขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดี เจอคนที่รักเรานะคะเจอคนดีคนที่ให้เราได้ดูแลครอบครัวเราได้อย่างที่เราหวังต้องการเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบายป้าป้า โอ้ยแสงแดดส่องหน้า